จ๊ขอส่งท้ายซีซั่น 24 ด้วยอลิสแมตช์นี้ ที่เลือกมาไม่ใช่เพราะว่าเจเล่นได้เก่งหรือว่าได้โชว์ kill อะไรเยอะแยะหรอก แต่เป็นเพราะว่าแมตช์นี้คือตัวแทนของความไม่ยอมสิ้นหวังโหหนูนาทีนั้นตอนที่เราตายแล้วก็นั่งดูคนอื่นเขา dive ป้อมเราเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็น moment ที่เจ็บปวดเหมือนกันนะ ใจหนึ่งก็อดคิดไม่ได้ว่าเกมนี้ดาวร่วงแน่ๆ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในทีมพวกเจ๊ก็คือ พวกเราเนี่ยพยายามเล่นกันเต็มที่ไม่มีใครกดยอมแพ้ และที่สำคัญคือไม่มีการด่าทอกัน ตรงจุดนี้เนี่ยนะหนูบางคนอาจจะคิดว่าเราควรจะขับเคลื่อนทีมด้วยการด่าแบบโหยทำไมอีนี่มันเล่นห่วยขนาดนี้วะเราต้องด่าให้มันรู้สึกอะไรแบบนี้หารู้ไหมว่าการที่หนูทำแบบนี้เนี่ยบางครั้งมันกลับไม่ใช่ผลดีเลยโอเคแน่นอนมันอาจจะช่วยให้สะใจอะนะที่แบบเราได้ด่าเขาออกไปแล้วก็ได้บอกให้เขารู้ว่าเขาเล่นได้แย่ขนาดไหน แต่นอกจากความสะใจแล้วเจ๊ก็ไม่เห็นว่ามันจะได้อะไรอีกซึ่งหนูจ๊ะบางครั้งโอกาสที่จะพลิกเกมในแมตช์นั้นน่ะมันมาแค่ครั้งเดียว แล้วถ้าเกิดว่าโอกาสนั้นตอนที่มันมาถึงเนี่ยมันกลายเป็นว่าหนูกำลังนั่งพิมพ์แชทอยู่เนี่ยแล้วหนูจะเอาอะไรไปคว้าโอกาสนั้นไว้ล่ะจ๊ะเคยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ อย่างแมตช์นี้กำลังจะเข้า late game แล้วป้อมก็เหลือนิดเดียว ดูยังไงก็คิดแล้วว่าแพ้แน่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเจ๊เนี่ยสามารถมองหาโอกาสที่ทางนู้นเขาพลาดได้ อย่างเช่นช็อตนี้ด้วยความที่ทูเลนเนี่ยพยายามจะเข้ามาดันป้อมของพวกเจ๊ที่เหลือป้อมสุดท้ายคนเดียวเนาะแต่แล้วเขาก็ถูกทีมพวกเจ๊ร่วมกันปิด kill ไป ซึ่งจุดนี้เองเขาก็พลาดที่เข้ามาคนเดียวอาจจะคิดว่าทีมพวกเจ๊กำลังจะแพ้แล้ว หรือว่าอาจจะประมาทไปนิดนึงก็เป็นได้ และช็อตผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของทีมฝั่งตรงข้ามนี่แหละก็คือ จุดเริ่มต้นของการพลิกเกมของทีมพวกเจ๊ โดยหนูดูนะจ๊ะว่าตอนนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณ 40 วิ God Slayer ก็จะเกิดแล้ว สิ่งที่ทีมพวกเจ๊ทำก็คือกระจายกันไปทำเลน ดัน wave creep ให้สูงๆ ในขณะเดียวกันก็แบ่งกันมาโซนพื้นที่ตรง God Slayer เอาไว้ ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเจ๊ก็ต้องลงมารับ carry ด้วยเพราะว่านาทีนี้ carry จะตายไม่ได้ ช็อตนี้เองอิลูเมียก็ใช้ ulti เช็คตำแหน่งของทีมพวกเจ๊ และถ้าดูจาก minimap ตัวนี้ซูก้าก็ไปเช็คพุ่มตรงฝั่งทางนู้นเนาะแล้วก็ถูกคนอื่นเนี่ยเขาไล่มา และมันเป็นจังหวะพอดิบพอดีที่ทีมพวกเจ๊ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอยู่ตรงกลาง พวกเราก็เลยมาแย่ง buff ฟ้าของทีมพวกเขา ก่อนที่จะเกิดการประทะกันเล็กๆน้อยๆขึ้น แน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมไม่มีใครกล้าเปิดเต็มตัว เพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่เขาก็จะพลาด God Slayer ตัวนี้ด้วย แต่จังหวะนี้เองจ้ะขอให้หนูดู minimap นะตำแหน่งการยืนเพื่อเข้า team fight ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยดีนะ อย่างแวนเองแยกไปปิดนาตาย่าแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีแท้งแล้วก็ถูกนาตาย่าฉีดสวนนางก็เลยขิดไป ส่วนแท้งอย่างซีเนียลเมื่อแยกจาก carry แล้วแถมยังจ่ายไปหมดทุก skill ก็เลยไม่มีอะไรจะสวนแล้วสุดท้ายก็เลยถูกทีรี่ปิด kill ไป และแน่นอนว่าไม่มีตัว damage อยู่แล้วหม้อทอดคนนี้จะทำอะไรได้นอกจากถูกทีมพวกเจ๊รุมสกรรมตายไป โอ้โห แล้วโอกาสดีขนาดนี้ทีมโมเจจะพลาดได้อย่างไร ว่าแล้วพวกเราก็มาเอา God Slayer แน่นอนว่า God ตัวนี้ตกเป็นของทีมพวกเจ และแล้วหลังจากที่เกือบจะกลายเป็นฝ่ายแพ้ทว่าทีมของพวกเราก็สามารถมองเห็นโอกาสอันน้อยนี้ที่จะชนะนั้นแล้วก็คว้าเอาไว้ได้ใช่แล้วจ้าและแล้วพวกเจก็สามารถขึ้นบันใหญ่ของพวกเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้ะหนู Time and Tide wait for no man เวลาและวารีไม่เคยรอใคร ดังนั้นถ้าโอกาสผ่านเข้ามาแล้วหนูจะเป็นฝ่ายปล่อยให้โอกาสผ่านไป หนูก็ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นให้ได้ โดยไม่กลับไปเสียใจในภายหลัง และนี่ก็คือแมตช์ส่งท้ายของซีซั่น 24 แล้วพบกันใหม่ที่ซีซั่น 25 นะจ๊ะ บ๊ายบาย